ก็ขอขอบคุณเพจแฟนต้าแปลมังงะด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีๆมาให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ เราไปรับชมคลิปกันเลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณช่องพี่คนนี้ด้วยนะครับ ที่ตัดต่อคลิปให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่เขาด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
ไม่รู้ว่าโลกแห่งการฝึกตนที่เรียกว่าเกมปรากฏขึ้นตั้งแต่เมื่อไร ผู้เล่นค่อยๆทยอยเข้าสู่โลกแห่งการฝึกตนต่อต้านปีศาจและในขณะที่กำลังพัฒนาระดับความแข็งแกร่งอยู่นั้นก็สามารถนำอุปกรณ์และวิชาการฝึกกลับมายังโลกแห่งความเป็นจริงได้ด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งการทำลายล้างได้เกิดขึ้นอย่างเงียบๆมีสัตว์ประหลาดจำนวนนับไม่ถ้วนจากโลกแห่งการฝึกตนบุกเข้ามายังโลกแห่งความเป็นจริง เมืองมนุษย์ นับตั้งแต่ปีศาจบุกโลก
ย่า ไม่นะ
สงครามระหว่างปีศาจกับเผ่ามนุษย์ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมืองต่างๆค่อยๆล่มสลาย เมืองกำลังจะล่มสลายแล้วถ้าหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเผ่ามนุษย์ต้องสูญพันธุ์แน่ นะนี่มันคือบ้าอะไรเนี่ย ราชาปีศาจตนสุดท้าย มันคือราชาปีศาจตัวสุดท้ายงั้นเหรอ ราชาปีศาจตัวสุดท้ายปรากฏตัวแล้วจำนวนปีศาจเพิ่มขึ้นมหาศาลจริงๆ กูชิงซานเซียนกระบี่ยักษ์เผ่ามนุษย์ณตอนนี้เหลือเพียงแค่วิชาหวนคืนกลับเป็นวิชาสุดท้ายแล้ว ถึงจะฆ่าเจ้าราชาปีศาจตัวนี้ได้
ไม่ได้นะคุณกูหากคุณใช้วิชาหวนคืนกลับคุณก็จะต้องตาย คุณเป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาตินะครับ
ฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเหลือเพียงแค่กระบี่เล่มนี้เท่านั้นที่จะจัดการตัวต้นเหตุนี้ได้ คุณกูให้พวกเราได้ใช้พลังที่สะสมมาทั้งหมดช่วยคุณอีกแรงด้วยนะครับคุณกูความหวังทั้งหมดขอฝากไว้ที่คุณด้วยนะครับ ตั้งแต่นี้ต่อไปให้สงครามและความทุกข์ทรมานของมวลมนุษย์ จบลงที่ตรงนี้ หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้น เทพเจ้าองค์สุดท้ายของมวลมนุษย์ได้ล่มสลาย สงครามอันแสนยาวนานระหว่างปีศาจกับมนุษย์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ สุดท้ายก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเผ่ามนุษย์ โลกแห่งความเป็นจริงได้เริ่มเข้าสู่สภาวะแห่งการทำลายล้าง และผู้เล่นกูชิงชานฆ่าปีศาจตัวสุดท้ายได้สำเร็จทำให้ตัวเขาได้รับชัยชนะและได้รับโอกาสเกิดใหม่อีกครั้ง
หัวหน้าครับ ดึกดื่นขนาดนี้แล้ว มาทำอะไรที่หลุมฝังศพหรอครับ แล้วถ้าเจอปีศาจขึ้นมาล่ะ จะทำยังไงล่ะครับ มาดูว่ามีของดีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างไงล่ะ ในร่างคนตายพวกนี้น่ะ มีของดีเยอะแยะเลยนะ จะบอกให้ เดี๋ยวจะให้แกดูให้เต็มท้องตาเลย ท่านจะผ่าศพนี่เหรอครับ อะ ดาบสั้นด้ามนี้ไม่เหมือนดาบด้ามอื่นๆเลยนี่ แทงซ้ำอีกสักทีก่อนแล้วค่อยหยิบของละกัน อะไรวะเนี่ย อ้า
ไอปีศาจแกฆ่าหัวหน้า แรงเยอะมาก คิดจะฆ่าฉันหนักมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แกเกือบไปแล้ว ครั้งนี้แกทำให้ฉันโกรธจริงๆแล้วนะเว้ย สนามรบแห่งนี้คนที่ตายไปเมื่อกี้แต่กลับฟื้นกลับมาได้นี่มันอะไรยังไงกันแน่หรือว่านี่มันจะไม่ใช่โลกแห่งความจริงแต่เป็นโลกแห่งการฝึกตนในเกมงั้นเหรอ แปลกแฮะทำไมไม่มีการตอบรับจากระบบเลยล่ะ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยแกเป็นคนหรือผีกันแน่ ถ้าคุณแกฆ่าปีศาจจำนวนนับหมื่นมาก่อนแกจะไม่ถามคำถามโง่ๆแบบนี้แน่ แกเป็นใครกันให้ฉันดูป้ายแขวนเอวหน่อยสิ ป้ายที่เอว ป้ายแขวนเอวนี่อยู่ในเกมโลกแห่งการฝึกตนหรือว่ายังเป็นโลกเก่า
เข้าใจผิดแล้วแค่เข้าใจผิดที่แท้ก็เป็นพี่น้องค่ายเชียวฉีนี่เอง รีบกลับเข้าค่ายทหารกับฉันเถอะที่นี่อันตรายเกินไป
พอลองมองดูเกาะหนังของคนพวกนี้อย่างละเอียดแล้วมันเป็นเกาะหนังเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่นา
นี่พี่ชายตอนนี้คือปีอะไรเหรอ ตอนนี้ก็เป็นปีผึงฉีปี681ไงล่ะ
อะไรนะ หึงฉีปี681นี่มันเกมโลกแห่งการฝึกตนเมื่อ10 ปีที่แล้ว
แจ้งเตือนจากระบบสถานีรีเซ็ตสำเร็จตัวตนปัจจุบันเป็นกู่ฉิงชาทหารแนวหน้าของค่ายเสี่ยวฉี
ตอนนี้เราคือกู่ฉิงชานทหารแนวหน้าของค่ายเสี่ยวฉี ยืนยันสถานะ
เรา ระบบเทพแห่งสงครามเปิดใช้งานสำเร็จ กำลังเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่
ได้เกิดใหม่อีกครั้ง